มาเว้าแข่งคนฟังได้หูเรื่องพี่น้องเอ๋ย
พี่ เดี๋ยว จะมาเฝ้าเจอเถ่าลำเลืองไว้แท้ แต่ลำเลืองไว้ปฏิบัติว่าจะไปเตยละตีสองอีกที เจ๊มันเฝ้าจะเคิมไม่ค่อยออกก่อน ค่อยออกแล้วเจ้าสิเตยละจะสร้างหัวเจ้า ไม่ได้เปิดตัวสักก่อนเนี่ย ไม่ได้ทักทายพี่น้องสักก่อนเนี่ย สวัสดีค่ะแม่คะ ถามหาไผ่เกาะ มินิโสวัต อันนี้บอยเบิกบานก็เป็นบิกกี้สีหน้านวล คนละคนโอ้ยมาถามหาผิดคนเถอะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตายกี่คนสวัสดีเนี่ยว่าสวัสดีตอบกันนะ ว่ามานักปีปากกันแม่ ฝากพี่ฝากน้องนะคะเด้อสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาแม่ป้าพ่อลุงน้องนุ่งลูกหลาน น้องบอยเบิกบานปีนี้สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรก ฝากเป็นลูกแม่บ้านเป็นบ้านกระถางในเด้อแม่เด้อ ซอยหัวน้ำใส่ปุ๋ยให้นางเด็กเจริญเติบโตแม่ จะให้นางเด็กแค่เด็กแกงหลาย อามาอยู่บอกกระเทยกระเทยไปใส่เบิดมามีแท้ เอาอีห้องแห้งๆก็เป็นตะโก้ใหญ่สุด ระวังเด้อกระเทยเด้อ ขันเมามาหนีบแกผู้ชายของทางทักษีเดี๋ยวนี้สอนอทั้งสารคามคนมีคำสั่งมาแล้ว พอเพียงแต่มีกันขอหาพยายามขาเด้แต่ลากผู้ชายไปไม่หอดข้อหาพยายามซี่ด้วยนะคะ กันเขาก็เรียนน้ำนิดติดข้อหาหลุดกันยังว่ากระเทยกระหลายใจกระเทยสาวน้อยไปใจกระเทยสาวน้อยสาขาใหญ่เฮ้า แต่ทุ่มสาวน้อยสาขาใหญ่มาเบิ่งกับเครื่องสังกะสีแล้วหมดเนี่ย เด็กข้าวว่าปฐมกับมาจะพี่น้องปฐมอยู่ไหนค่ะ ตายที่จะพวกผ้ากันสอบหรือเปล่า เป็นแรงมาอย่างที่ดาบสอผ้ามากดี มื่อนี้ยกซองเมื่อไหร่พี่ ยกซองสวัสดีกระเทยทุกหมู่เรา กระเทยเท่ากระเทยควยกระเทยผี โอ้ยพวกผู้ชายที่อยากเป็นชะนี เสียดายไม่มีหมีเป็นถูกที่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะแม่เบื้องแล้วหูจะคว่ำขนาดเราถึงยางไปเหี่ยวแล้วยังตอนจีบด้วยนี่ ซุ่มนางขนาดตอนนอนแถลงก็อยากอายเพื่อนเน็ตอีก โอ้ยจะเป็นปิดแต่สร้างวันนี้เรามีงานบวช ไฟบานเปิดเที่ยงนัดประชุม ชาวบ้านก็ให้มาชุมนุมมาประชุมเรื่องที่อบรมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่าลูกเกิดมาให้ลูกกินนมวัว นมเมียเอาไว้ให้ผัวให้ลูกกินนมวัวผัวดูดนมเมีย พวกเกย์เขานี่มาแบบใหม่เขาไม่กินใครเขาหากินกันเอง กระเทยก็หากุ้งแต่นักเลงเปิดเมาแล้วน้ำหาเขาก็บ่เห็นกินกันเองก็บ่เป็นมีแต่เปล่ากับเปล่าเหลือใจให้ลูกกระเทยหน้าเหี่ยวเหลือใจให้ลูกกระเทยหน้าเหี่ยวกีตาเขียวคือกินเหล้าหน่วยแห้งเขาสิแจงไปนอนฟังอยู่ศาลาส่วนผู้ชายโซกัน ว่ากระเทยมันห่ำเป้
ไม่ยังหลังคือพวกกันไวๆแท้
มีแตงโมก็เป็นดาราตัวนี้
ป้า
คือออกมาลองเปล่าเปล่าที่ได้เอิญว่าเอิญนักดนตรีเสืออยู่นี่
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่แตงโมครับผม
ขอบคุณครับผมกำลังใจขอบคุณนะครูบาอาจารย์นะครับผมแฟน
ฮะ มาอยู่หลายวงแถจ้า ล่าล่ามา
ตายวะ ตายวะ
นี่แหละพอ
แหง
ยายอันนี้เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบนะคะ
คือมาตอบ
เห็นกูไปทอดใส่กระแสมากูอยู่ว่างั้นแหละยาย
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆ
ครับพ่อครับ
ครับนี่คือทีมงานตลกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้เมื่อนี้ครูบาอาจารย์ครับผมทีมงานหลายๆทีมงานล่าสุดครับผมขอบพระคุณคุณพ่อเอทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับผมและก็หลายๆศิลปินครับผมที่มาเป็นกำลังใจเมื่อนี้เอาสำหรับทีมงานตลกเข้าครับอันนี้คือ มาใหม่น้องชื่อ
สวัสดีค่ะ น้องรวยค่ะ
อันนี้คือ ท่านต่อไป
ทูจ้าตลกสาวจากเมืองเพชรน้องสุมกีจ้า
จะได้ซื้อได้เนาะ
สวัสดีครับ ผมคือ นิกเสด็จครับผม
น้องนิก วันนี้ฝากพี่ฝากน้องฝาก
บนท่านเบิร์ดเดย์บนท่านเบิร์ดเดย์พ่อ
เอา
นี่เด็กคือโบราณงานซื้อน้ำเพลิน ก็ที่อ้างแต่ว่าจะขอเป็นโคศก
วันละงานเปิดกับหูแล้ว
ผู้ใดสนะ
โอ้มันกับหูอยู่แล้วเนาะ
เอาซื้อว่ายังไง
ไม่ใช่หลอด อ่ะสำหรับทีมงานตลก
ความสั่งสรรค์กันค่ะพ่อ
ครับพักไปซ้ำนี่ก่อนครับวันนี้ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบการแสดงกลับมาให้พี่ให้น้องได้มวลได้สื่อกันอ่ะขอบคุณ
ค่ะ เดี๋ยวให้ว่าอันนี้ก่อน
ว่ายัง
ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮายิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ถือว่าเป็นผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ สืบสานวัฒนธรรมประจำภาคความสุขเป็นของท่านผลงานเป็นของเรา
ครับผม
ส่วนเงินเป็นของโจค่ะ
เอา ขอบคุณเลยแหละครับพักผ่อนครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับทีมงานตลกด้วยแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับผมในช่วงเวลาต่อจากนี้ทีมงาน